สวัสดีจ้า มาพบกับช่องสาวโคราชสวีเดนเด้อจ้าเด้อ วันนี้สาวโคราชสวีเดนมีเมนูใหม่จ้ะ นี่จ้า นึ่งปลาจ้า นึ่งปลาพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดจ้ะ ยั่วๆจ้ะ เผ็ดแสบซวงเลยจ้ะ ลูกสาวตำเหมือนเคยจ้ะ เนี่ยจ้ะ เขาเรียกว่าปลานิลหรือว่าปลาทับทิมเด้อจ้ะเด้อ แล้วก็มีน้ำพริกกะทิจ้ะ น้ำพริกกะทิสาวโคราชทำเองเด้อจ้ะ แล้วก็ผักเสี้ยนดองที่สาวโคราชทำเด้อจ้ะเด้อ แล้วก็มีผักเครื่องเคียง ตั้งโอจ้ะ แล้วก็ผักกาดเนาะจ้ะเนาะ ผักเครื่องเคียงเองเนาะจ้ะเนาะ ตามนี้เลยจ้ะ นี่จ้า เห็นไหมจ้า จ้ะ อันดับแรก สาวโคราชขอฝากช่อง แล้วก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องนะจ๊ะเด้อ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องสาวโคราชสวีเดน จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปเนาะจ๊ะเนาะ ขอฝากช่องเลยเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณค่ะ มาเริ่มกินกันเลยจ้ะ ไม่รอรำทำเพลงละ อร่อยมาก ขอบอก <laughs> ขอใช้มือด้วยจ้ะเด้อ อันนี้ผักที่เองนึ่งไว้ โอ้ย ใช้มือเลยจ้ะ เนาะ น้ำจิ้มนะ ซวงเข้าไปจ้ะ ซวงเข้าไปเนี่ย โอ้ยเนาะ สุดยอด นี่อย่างความอร่อยเลยล่ะ ที่นี่ก็มาผักเสี้ยนด้วยจ้ะเด้อ คำใหญ่ๆเลยจ้ะ เพราะมันอร่อยมาก บอกเลย ผักเสี้ยนเนี่ยเก็บมาดองเองจ้ะ นี่จ้ะ น้ำพริกกะทิก็ทำเองจ้ะ น้ำพริกกะทิโคราชเด้อจ้ะ บอกเลยว่า อร่อยจ้ะ <laughs> มากินด้วยกันด้วยจ้ะเด้อ ใครยังไม่กินข้าว เพิ่งทำงานบ้านเสร็จจ้ะ <laughs> เลี้ยงลูกด้วย ทำงานบ้านด้วย ดูลูกกลางคืนด้วย วันนี้วันหยุด หยุดแต่เมื่อวานละจ้ะ วันแรงงานเนาะ วันนี้ก็วันเสาร์ หยุดเสาร์อาทิตย์เนาะจ้ะเนาะ ทำความสะอาดโรงเรียน เดี๋ยวหยุดได้เลี้ยงลูก ทำงานบ้าน คลีนบ้านจ้า เห็นไหมจ๊ะ จะยั่ว ผักขึ้นฉ่าย <laughs> อร่อยแต่นี่แหละจ้ะผักเสียนดอง <laughs> ผักเสียนดองกับ น้ำพริกกะทินี่แหละจ้ะอร่อยหลายหลาย ผักหนึ่ง <laughs> ผักกาดขาวบ้านเองจ้ะ หวานหวานเอามาหนึ่ง แซ่บหลาย อากาศไม่ดีเลยจ้ะอาทิตย์เนี่ย ครึ้มฟ้าครึ้มฝนจะไปไหนมาไหนก็ไม่ได้ ว่าจะไปหาเก็บผักกูด <laughs> ก็สงสัยคงจะไม่ได้นะจ๊ะเนาะ ขอโทษด้วยจ้ะเด้อ ติดมือ นี่จ้ะ เต็มปากเต็มคำเลยจ้ะ อร่อยอ่ะ ผักมันหวาน ทั้งหวานทั้งแซ่บ อร่อยจ้ะ วันนี้สวยหน่อยนะจ๊ะเนาะ <laughs> วันหยุดจ้ะหยุดอยู่บ้าน <laughs> เลี้ยงลูกทำความสะอาดบ้านเป็นแม่บ้าน สุดยอดจ้ะอร่อยมาก ขนาดกินท้องยังร้องเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขนาดกินอยู่ยังท้องยังร้องอ่ะ โจกโจกโจกอยู่ กินอยู่ก็ได้ ดูดนิ้วได้อย่าว่ากันด้วยจ้ะ <laughs> มันอร่อย เห็นไหมจ๊ะ <laughs> อร่อยมากจ้ะ แซ่บแบบตวง <laughs> เผ็ด มีผักไทยกินแล้วจ้ะ ผักไทยแพงโพดจ้ะ ซื้อมาอาทิตย์ที่แล้วก็ยังไม่กล้าซื้อเลย ซื้อหลายๆไม่มีตังค์ซื้อนมให้ลูกกิน <laughs> เดี๋ยวจะนมเลยมันเพิดโอ้เปลือง อาหารแม่เก็บผักเก็บยากินแล้วจ้ะ <laughs> เอาลูกไว้ก่อนเนาะ ของแพงจ้ะ ร้านไทยแพงแพงด้วยจ้ะเด้อ ยั่วเลยจ้ามาเด้อ อร่อยมาก อยากให้โควิดหายเร็วๆเนาะจ้ะเนาะจะได้ไปพบเจอกันเนาะ อยากกลับบ้าน ปลาหนึ่งจ้ะ ต้องกินดีๆด้วยนี่ เดี๋ยวก้างติดคอ <laughs> นะจ๊ะเนาะ น้ำจิ้ม ซีฟู้ดนี่อย่ายั่วเลย ผักต้มผักหนึ่งก็หวานหวานนะ กำสุดท้ายแล้วเด้ผักขึ้นชายเนี่ย กำลังปลูกอยู่ <laughs> โอ้ยสุดยอด แซ่บ อร่อยมากพวดกินแล้วก็ระวังก้างเนาะ สุดยอด เนาะเนาะจ้ะเนาะ จิ้ม จ้ะ ยั่ว กั้ง ยอด แซ่บ ดูแลตัวเองกันนะจ๊ะเด้อ เดี๋ยวนี้ก็จะดูแลตัวเองกันคือกันจ้ะ เมืองไทย รักษาเนื้อรักษาตัวกันให้ดีจ้ะ สาวโคราชก็ทำงานโรงงาน เอ้ย ทำความสะอาดโรงเรียนก็กลัวคือกันจ้ะ บางทีเด็กน้อยก็หลายอย่างจ้ะ เป็นแม่บ้าน พยายามเซฟตัวเองให้ดีที่สุดจ้ะ อันตรายมาก กลัวคือกัน ไม่ใช่ว่าไม่กลัว อร่อย สำหรับคลิปนี้ สาวโคราชก็มีแค่นี้เนาะจ้ะเนาะ พบกันคลิปหน้า พบกันคลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เป็นกำลังใจให้สาวโคราชสวีเดนเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณจ้า